พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวอุบลรัตน์พี่น้องชาวขอนแก่นแฟนๆทั่วประเทศนะครับที่ชม stream live ในค่ำคืนนี้ครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากน้ำพงศกรเอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป วันนี้ขอบคุณนะครับโรงน้ำ SR นะครับขอบคุณเฮียเกียงไก่และก็เจจอมป่าพร้อมนะครับทีมงานเจ้าภาพของเฮานะครับผม ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา ขอ องค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คงภายให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดมาตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบพระคุณความรักความเมตตาจากพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับ ขอบพระคุณความรักความแพงจากพี่จากน้องสุขุสุขคนครับขอให้มีความสุขกับการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดมา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับพี่น้องทั่วประเทศพี่น้องชาวต่างประเทศนะครับที่ขอมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับ โอ้ยนอนอ คนบ้านเฮา เอาลุกขึ้นเต้นแก้หนาวแล้วกันครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนหมดหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่อยกันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ไอชิดเกณฑ์เข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จาก101ป้าเฮ็ดหน้าได้เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจรับเป่าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โชคมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันอะแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ นอคนบ้านเฮา ให้โชคให้มันให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทุกคนนะครับผม จะเปลี่ยนเลยบ่ พี่น้องครับกระเดื่องแตก มือกองมวนไหลเหยียบกระเดื่องแตกครับขออนุญาตเปลี่ยนจากเข้าเด้อนะครับผม
พอดีละหัวหน้า อีพอผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเข้ามาสองรอบแล้วฝากประชาสัมพันธ์นะครับ มีรถจักรยานยนต์หายนะครับ พี่น้องเบิงหมอลำเพื่อนแล้วอย่าลืมยางกลับไปเบิงรถน้ำเด้อนะครับจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์บ้านเฮานี่แหละครับ
ครับ
หายละกะโทรศัพท์มือถือนะครับ มีคนเอามาแจ้งอยู่หลังเวทีนะครับอีหลาเฮ็ดเฮียอยู่หน้าโรงเรียนเอิ้นนำกับว่าท่านกระสันจะได้กับเขามาเอากันละกันครับ
ครับก่อนอื่นครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกราบลงแถบตักพี่น้องชาวอุบลรัฐพี่น้องขอนแก่นครับผม คือแซวเป็นตาดีใจแท้ ครับขอบพระคุณนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับผม
นำโดยเฮียเกรียงไกรเจ๊จำปานะครับน้ำ
ครับ อยู่ใส่นอเมื่อไปนอ
ยุใสนอเมื่อไปแม่น้ำดื่ม SR ยุใสครับ
ทีมงานเจ้าภาพอยู่ใส่นอครับขอเสียงแน่ โอ้ยอยู่หน้าห้านนี่ก็เป็นเจ้าภาพวะครับ ยังก็โอ้เจ้ากำลังสิภาพ <laughs> ครับน้องขอบพระคุณหลายๆนะครับแรงเชียร์แรงใจเข้ามาก็แม่งจากพี่จากน้องนะครับจากทุกๆสถานที่ที่เดินทางมาเบิงมาลองมาล่ำในค่ำคืนนี้นะครับนกขอฝากผลงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่5นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันครับมื้อแรกนี่ทำการแสดงอยู่ ชุมแพ
ครับผม
นะครับผู้ใดอยากเบิ่งอิทธิพลคนสวดสาน้ำตาโสเพณีนำไปชุมแพกันแล้วกันนะครับมื้อนี้พี่น้องเบิ่งลำเลืองแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนะครับผมโอ้
รับบันได
ขอเสียงแฟนคลับอรชรนะครับ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณนะครับมือนี้ได้ยินข่าววันน้องๆทีมงานหมอลำระเบียบวาทศิลป์ก็มาให้กำลังใจขึ้นกันขอเสียงทีมงานระเบียบเฮาแน่ครับ พยายเอกกับว่ามาแน่นอนมือพักไปได้กระได
เมาแล้วพักกันขามเขื่อนอุบลรัตน์กลับบ้านเฮาให้ถึงเด้อลูกเด้อ
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆนะครับปีนี้ล่ำสองเรื่องครับพี่น้องปีหน้านกฝากผลงานน้ำแน่นะครับตอนนี้คิวงานเขามาแล้วประมาณ120คิวงานปีหน้านะครับเพราะว่าเข้ารับเหลืออีกประมาณ
ยังเหลืออยู่
70-80 คิวงานนะครับพี่น้องสามารถติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ 096 969 8955 น้องๆลงไปเปลี่ยนชุดเลยนะครับตัดออกไปเลยครับแล้วก็เพลงปิดพี่น้องจะได้ฟังล่ำนะครับผม
แมนขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านนำกันละกันนะครับบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงนะครับรับชมอยู่ทางบ้านทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะครับเอียงก็แม่
ครับ ครับ ทั่วโลกที่ไอ้
หัวหน้า ทั่วโลกแล้วเนาะเขาไล่สดกลุ่มปิดเนาะ
แม่นบ่ อยู่ทั่วประเทศเนาะติ
พี่ ทั่วโลกพร้อมพี่น้องต่างประเทศเขาก็เอา
เอาให้ซ้ำให้ดอก น้องๆเปลี่ยนกระเดื่องจากน้อยนะครับ
ไป
ขอโทษที่ไม่ได้รับโทรศัพท์พี่น้องเด้อตอนร้องเพลงนกยานมันหลงเหนือเพลงนะครับ เอาตอนนี้ว่างๆผู้ใดสิทายกับมาโหลดบ่มีเงินกับยางมาเลยครับ บ่มีติบก็บ่เป็นหยังทายได้จับมือได้ เนาะแม่
ไปใส่น้ออีแม่เจ้าภาพแม่จำปา
ครับ โอ้ยข่อยคือมาบ่ท่านเจมิงน้ำมูเจ้าวะ เราเมื่อไปเจมิงไอ้ เมื่อ <laughs> ครับ ครับคำขึ้นนี่นกขออวยพรในพี่น้องสุขุสุคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาเงินไหลน่องทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะครับ กราบขอบพระคุณพ่อบ้านสะพานเมืองบวสิเป็นทนายอำเภอนะครับท่านนายกท่านรองนายกนะครับคุณพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่ทีมงานอบตนะครับทีมงานผู้บริหารหมู่บ้านสุขุสุคนพร้อมนะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับที่มาดูแลความสงบในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับผม
กับผมพี่น้องครับประชาสัมพันธ์พี่น้องที่มีบักโป่งเนาะ
พูดไอ้
ลูกโป่งนะครับ
เจนุจังไหนหยกคอยเจนกต้นนี่
<laughs> คือกันปานนั่นที่
ผู้ใดก็ เจ๊
เจ๊อ้น
อะไรนะ โอ้เจ๊อ้นอยู่ฝั่งนู้น โอ้ นั่นสิครับ เจ๊อ้น โอเคครับขอบคุณเจ๊อ้นน้ำกันแล้วกันครับผม เอา
อีแม่เอ่ยอายเขาเอาบักโป่งลงไห้เด้อครับ
เป็น ใครชีแล้วไปละ
ทีมงานบินโดรนมัน
<laughs>
อันตรายครับผมเวลามีโดรนบินมานะครับเพราะว่ามีทีมไลท์นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์น้ำแนกกันแล้วกันเดี๋ยวมันสีโดนนะครับผม
ครับ เอาขอเสียงคนบ่ทันเมานะครับ
เอาพักกันบ่กินติคือบ่เมา
มา เป็นหนาวเนาะ ครับผมเอานกไทยเนี่ยกับเดี๋ยวจังไทยเหมือนขึ้นหลังมือนี้ห้องผู้ยุ่งน้ำกันหอดสอดแจ้งบุละ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับผม เอาใส่ละเจ้าของกล้องมายิ้มใส่กล้องเจ้าของทำไม ทายตะผมติโอ้ยเนาะ เอา อย่าเอาไปบีบเขาอีกเรื่องมันเย่าข้างเราเนี่ยนานั่น ลังคนใส่แอบมากว่าเป็นมนุษย์ตั้งดาวตาตีพวออยู่ <laughs> ขอบคุณครับ ได้ไปบักละ โอ้ครับผม ขอบคุณทิทาครับเด้อนะครับ มื่อนี้แลนสองงานครับเมื่อคืนนี้ไปห้วยเมฆกาฬสินธุ์นะครับ บนเวทีหมอลำขวัญใจแฟนพี่แมนจักรพันธ์ครับ เหยียบรถมาหาพี่น้องด้วยความคิดหอดคิดถึงนะครับกราบขอบพระคุณความหักความแพงจากพี่น้องสกุลสคนครับผม นกพงศกรขอยึดอยู่บนยำเพลงของพี่ตั้มต้องรักนะครับ พระเอกหมอลำหมายเลขหนึ่งตลอดกาลคิดฮอดสุบานยาครับแทนความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องชาวอุบลรัฐพี่น้องขอนแก่นนะครับ ขอเสียงคนบ่ท่านมีผัวนะครับ อยู่ไกลสำใด ใจก็อยู่กับเจ้าใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่ง ให้ไผ อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อายขอสัญญาไว้ หัวใจของอายมอบให้แต่เจ้า อายโทรมาหา ใจบอกว่าคิดฮอดอายเลยแลกเรียนมาหยอดโทรมาถามข่าวคราว บ่ทันได้ซื้อมือถืออดออมเก็บเงินแต่งเจ้า สู้ทนทำงานคำเศร้าถ้าอายจะคราวเด้อเอวบา วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าหน้าผมหล่อๆจากแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับขอบคุณแม่บิวเดสกอร์เมคอัพนะครับผมเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะครับผม คิดฮอดเด้อ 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 ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพของเฮาพร้อมขอบคุณพ่อบ้านสะพานเมืองทุกท่านครับ อยู่ไกลสำใด ใจ ก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่ง ให้ไผ อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อายขอสัญญาไว้หัวใจของอายมอบให้แต่เจ้า อายโทรมาหา ใจบอกว่าขึ้นหอดอายเลยแลกเรียนมาหยอดโทรมาถามข่าวคราว ว่าท่านได้ซื้อมือถืออดออมเก็บเงินแต่งเจ้าสู้ทนทำงานคำเศร้าถ้าอายจะคราวเด้อเอวบาง เงินสิเบิดแล้วมือหน้าสิโทรมาไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเดินน้องนา ว่าอายขึ้นฮอดขึ้นฮอดสุบาทยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา อยู่ไกลสำใด ใจเที่ยงที่หลีคือเก่ายังไปเฮ็ดงานทุกก้าวขึ้นหอดแต่เจ้าแก้วตา หาเนี่ยเด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั่งจองเด้อคิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ ขอบคุณพี่แบงค์นะครับผม ครับ ขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีพร้อมนะครับ เงินสิเบิดแล้วมือหน้าสิโทรมาไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเดินน้องนาง ว่าอายขึ้นฮอดขึ้นฮอดสุบาทยางผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา อยู่ไกลสำใด ใจเที่ยงที่หลีคือเก่ายังไปเฮ็ดงานทุกก้าวขึ้นหอดแต่เจ้าแก้วตา หาอายเนี่ยเด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั่งจองเด้อคิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ